อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนสายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีกันตอนสายๆ สายด่วนมีที่มา เป็นจังไดพี่น้อง อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ สำหรับตัวน้ำใจ สำหรับน้ำใจที่สายด่วนมีที่มาแบ่งปันให้กับแม่ครัวและเอฟซีสะเหลิม อ่ะ แม่ครัวก็ไปต่อให้เอฟซีสะเหลิมแล้วเรียบร้อยเด้อ อ่ะ สำหรับสายด่วนมีที่มา เพิ่นกะโชคหมานกันหลายแสนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟซีสะเหลิม โอ เซียนอีสานใต้ เซียนอีสานใต้ สำหรับผู้ติดตามเซียนอีสานใต้ คลิปนี้เป็นคลิปแรก เอา คลิปต่อไปหวังว่าสิให้ได้ความเมตตากับพี่น้องเอฟซีเฮาเนาะ ค่ะ สองคลิปก็คือ 96 69 96 96 ตรงๆ บ่แม่น 69 พี่น้อง 96 ตรงๆ รอเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็ยังบ่ทันได้คุยกับพ่อลาวอยู่ กับเซียนอีสานใต้อยู่ เป็นจังใด ตัวเลขเพิ่นเฮ็ดคักใจไปจังซี้นะ เพชรเมืองจันทน์ 6996 สำหรับผู้เอฟซีผู้เข้า เซียนผู้เข้าเนาะ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง ที่ยังบ่ทันมาใจเย็นๆ จังเซียนจอยสุราษฎร์ก็ 69 ตรงๆ 96 ออกตัวกลับเนาะ เป็น 96 เลขลับ กทม. นี่ก็ อ้าว ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนมดหาดใหญ่ เอฟซีกะคอมเมนต์เข้ามาหลายแต่ละอาจารย์ ใจเย็นๆ โค้งสุดท้ายเซียนบอระบือกะคักคือกันเป็น 96 แต่ว่าเพิ่นมาให้ 69 ที่จริงแล้วตัวเด่นมา 96 แต่เพิ่นให้ 69 เอา บ่เป็นหยังก็ถือว่าเข้าตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนคนใต้ 96 69 เกือบแตก เกือบแตก เหยียบเข้าตัวโต๊ดสามตัว เกือบเข้าตัวโต๊ดพี่น้อง จังพ่อยะโสนี่กะมาครบบน 96 69 นี่ก็มาครบบน หลักร้อยฟัน 6 เป็นได พ่อยะโสนี่หลักร้อยแล้วฟัน 6 เนี่ย นี่เราขีด แม่ครัวขีดเส้นใต้ไว้อยู่ ใส่ 6 ตัวเดียวเลยลาวว่า แต่ว่าเวลามาจับคู่พ่อบ่ได้จับ 96 บ่หรือเปล่านี่ บ่เห็นนี่ เพิ่นจับบ่ครบเลยนี่ 84 89 87 94 เหลือตัวเดียวบ่จับ ลืมจับคือ 6996 ดับหน่วยบนว่าซั่น <laughs> จับกะย้อนเพิ่นบ่จับ 96 ล่ะแม่เนาะ อ๋อ ดับ 10 บนนี่โอเคอยู่ เด่น 10 ล่างหลุด ตัวดับหน่วยนี่บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้เฮาสิไปเบิ่งของไผก่อน อีกหลายท่านที่ยังบ่ทันได้มาเนาะ เอาจั่งซี้ เซียนคนใต้ เพิ่นว่าเพิ่นสิฟันวางหน่วยล่างให้ซะก่อน อ่ะ ไปเบิ่งนำกันว่าเซียนคนใต้สิฟันหน่วยล่างแบบใด เอา พ่อลาวไปไสน้อ คือบ่รับโทรบัดนี้ เอา คือบ่รับโทรล่ะบัด
เอา หวัดดีแม่ครัว หวัดดี
ค่ะ หวัดดีค่ะพ่อ
อยู่ตั้งงองอยู่
<laughs> อุ้ย พ่อ ได้แม่นคักอยู่ดีเนาะ 89 วิ่งบนเนาะ จับ
มันบ่เคยพลาด ถ้าเอาสองตัวมาตัวบ่เคยพลาดถึงงวดหรอกแม่ครัว
เกือบแตกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ งวดนี้มีโอกาส งวดนี้มีโอกาสหลายๆ สามตัว
งวดนี้มีโอกาส
เออ มาเลขคู่ ถ้าแม่ครัว ถ้าบ่มาเลขคู่ก็มีโอกาสถึงแล้ว งวดแล้วก็ได้
บ่พ่อ
มัน เออ มาเลขคู่เด้อ
รอบนี้มาเลขใดพ่อ
เลขหยัง เลขบนหรือเลขล่าง
เลขบน
เลขบนก็มา 2 กับ 3 นะงวดนี้
โอ้ เอา คลิปนี้พ่อจะลงล่างหรือลงบนให้
ลงหลักหน่วยล่างอย่างเดียว
อ่ะ โอเค
สูตรใหม่มาใหม่งวดนี้
หน่วยล่าง
หน่วยอย่างเดียว
บนว่าท่านพร้อมแม่นบ่พ่อ
ปล่อยใกล้มือคนบน
โอเค
ตั้งดีๆคน
หน่วยล่าง
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วพ่อ
356
356ค่ะพ่อ
หาจับคู่แล้วก็ได้แม่ครัว
พ่อบ่ได้จับคู่ให้ FC มันบ่
จับเลยจับตัวนี้
เออเอาจับมาเลย
83
83
85
85
86
86
23
23
25
25
26
26
เน้นที่เลข3เลยไม่กว่าเน้นที่3
83 23
นั่นแหละเน้นที่3งวดนี้ เน้นที่3
เขามาหลายงวดแล้วบ่พ่อสูตรนี่
8งวดแล้วนี่ไม่กว่าหัวก็ปล่อยงวดนี่ล่ะ
โอ้หน่วยอย่างเดียว
สูตรไหม เออสูตรไหม
หน่วยอย่างเดียวบ่พ่อ
หน่วยอย่างเดียวไปหลักสิบถือว่าผิด
โอเคโอ้ยคือขาดคักแต่ว่า
เอามันก็มาเอาตามสูตรไม่ขั้วสูตรมาแบบนั้น
บ่พ่อ
เออหน่วยอย่างเดียวนะอย่าไปหลักสิบนะ
โอ้เดินมา8งวดแล้วที่พ่อ
นี่ละงวดที่9
หลักสิบเดี๋ยวหลักสิบสรุปพ่อได้8กับ2แม่นบ่
มันหลักสิบได้8กับ2
อ๋อ
หลักแม่ขั้วหลักสิบมันบ่ค่อยแน่นอนหรอกแต่ว่าผู้ใดมีหลักสิบดีก็มาใส่ก็ได้
อ๋อถ้าผู้ใดบ่มักหลักสิบพ่อนั้นหาหลักสิบมาใส่เลย
มันแต่หลักหน่วยแน่นอนเลยหลักหน่วยน่ะ
โอ้หลักหน่วยนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่
มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่เคยพลาดเลยเสีย
<laughs>
หน่วยอย่างเดียวหน่วยอย่างเดียว
ค่ะพ่อเอา
นั่นล่ะ
สำหรับหน่วยล่างของเซียนคนใต้แต่ว่าบนประมาณใกล้ๆมือแม่นบ่พ่อพ่อจังสิว่างแม่นบ่
ใกล้ๆมือคนละเลขบน
โอเคค่ะพ่อเอา
เอองวดนี้มีโอกาสนะ3ตัวงวดนี้แม่ครัวมีโอกาสได้หลายงวดนี้
สำหรับบนแม่นบ่พ่อ
บน
อ่ะแต่ว่าล่างนี่3ตัวนี่3 5 6นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่เคยผ่านมา
แต่ว่าหลักสิบบ่มั่นใจแต่ให้ FC หาหลักสิบใส่ถ้ามักกระจัดของพ่อถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
เอาเลขพนาลงทุนแม่ครัวล่าง
อ๋อไม่น่าลงทุนล่าง
เลขพนาลงทุนอย่างนี้บ่ถือแก่ใครได้เด้อเลขพนาลงทุนวันนี้
ไม่น่าลง ทุนล่าง โอเคค่ะพ่อ
7 กับ 0
7 กับ 0 อ้าว ขัดผลประโยชน์กันอีกแล้วบาดนี้
ขัดใจแม่ครัวบ่
ขัดผลประโยชน์กันอีกแล้วพ่อ
มักกะซื้อก็ได้ มักกะซื้อก็ได้ สูตรมันแน่นอนดอก บอก
10 หน่วยไม่มาบ่พ่อ
บ่มาจักหลัก
อ่ะ โอเค รับทราบ
ขัดใจแม่ครัว ขัดใจแม่ครัวเลยงวดนี้
เอ้ย <laughs> ไผสิเป็นหมู่เป็นจ้าแล้ววะ เออ <laughs> เอา โอเคพ่อ
โอเค หวัดดีเลย หวัดดี
ค่ะพ่อ ขอบคุณมากค่ะ
หวัดดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่องเฮา สำหรับเซียนคนใต้เพิ่นมาปล่อยหน่วยล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาแปดงวดบ่หลุด นี่คืองวดที่ 9 ที่มาลงให้เฮา จับคู่มี 83 85 86 23 25 26 เพิ่นว่า ถ้าบ่มักหลักสิบ 8 กับ 2 นี่หามาใส่ 3 5 6 แต่ว่าพ่อเราเน้นที่หลัก 3 เด้อ เลขไม่น่าลงทุน ล่าง 7 กับ 0 แต่ว่าพ่อเราว่า โอ้ ขัดใจแม่ครัวแล้วรอบนี้จ้ะ <laughs> เอ้า บ่มีผู้ใดมองเห็นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางสิออกตัวใด สำหรับทุกสูตรทุกตำแหน่งก็คือแนวทาง แนวทางคือสูตรคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้อง กดคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สำหรับผู้คอมเมนต์หรือว่าผู้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวเด้อ เอา มื้อนี้ผู้ใดอยากเดินทางมาร่วมบุญนำแม่ครัวก็เดินทางมาได้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แจ้งข่าวไปทางพี่น้องเอฟซีทางช่อง ไผอยากเปิดดวงร่วม เอฟซีทาง กทม. จะเดินทางมาเปิดดวงกับปู่ 40 มื้อนี้ จักสิเป็นเวลาใดเพิ่นสิฮอดเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งมาทางแม่ครัวแต่มื้อวานนี้แล้ว แม่ครัวก็ส่งพิกัดไปให้แล้ว อ่ะ ไผอยากร่วมเปิดดวงนำกะเชิญได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันไปเปิดก็ยังทันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณสำหรับเซียนคนใต้ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้แม่ครัวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ